Good morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ของทิชาบ้านเทรลเลอร์นะคะ พ่วงอุบลราชธานี สวัสดีตอนเช้า ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้ทิชาจะขออนุญาตรีวิวก่อนทำสีพ่วงของพ่วงตัว ตัวนี้จะเป็นพ่วงขนาด สองเมตรคูณ สี่เมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้าของทิชาไปขนตัว รถไถนะคะ <coughs> จุดเด่นของตัวพ่วงอุบลราชธานีที่อยากจะนำเสนอมากๆ ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าการเชื่อมแบบสลักนะคะ เป็นการตัดเหล็กให้ได้องศาแล้วก็มาเชื่อม แบบเกล็ด ปลา การเชื่อมแบบ ตอด แบบนี้เขาเรียกว่าการเชื่อมแบบเกล็ดปลา เป็นการเชื่อมแบบ เขาเรียกว่าได้คุณภาพ ถ้าสอบก็ได้ เอ ค่ะ สอบได้ เอ ข้อดีของมันก็คือ ง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนะคะ เวลาการเชื่อมแบบนี้มันเหมือนกับว่าเราเอามือประสานกันนะคะ ยกมือขึ้นมาสองข้างแล้วเอานิ้วเข้าไปประสานกันแบบเนี้ย นะคะ เวลาเชื่อมมันจะได้ แข็งแรงนะคะ มันจะไม่เหมือนกับว่าเอาเหล็กมาประสานประกบแบบเนี้ย ประกบแบบเนี้ย แล้วก็เชื่อมเนาะ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นรวยพันล้านนะคะ ข้อดีของรุ่นรวยพันล้านที่หนูอยากจะบอกลูกค้านะคะ ทำไมเราถึงเลือกทำรุ่นรวยพันล้านแบบนี้ขอแบบนี้ด้วย เพราะลูกค้าของหนูอ่ะมีทั้งใช้รถยนต์ลากแล้วก็ รถไถลาก ถ้าเป็นคอแบบนี้จุดเด่นของมันนะคะ จุดเด่นหลักๆเลยค่ะ เวลาเลี้ยวในมุมองศาแคบ ถ้ามันมีเหล็กมาตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้มันติดนะคะ การเลี้ยวมันจะได้ไม่ได้องศา มันจะหักหักโค้งหักศอกอะไม่ถนัด เนาะ เลี้ยวมุมแคบไม่ได้นะคะ และก็ ตัวเหล็กของเราเนี่ย เราจะทำโครงสร้าง ให้จินตนาการนะคะ เวลาที่เราเอารถขึ้นมาจอดเนี่ย นะคะ ก็คือตัวเหล็กรางสี่เนี่ยค่ะ จะต้องตรงเนี้ยจะอยู่ตรงที่โป่งล้อพอดี มันจะทิ้งน้ำหนักไว้ตรงกลางนะคะ น้ำหนักไว้ตรงกลางตรงเพลาเพื่อความแข็งแกร่งนะคะ ตรงเพลาของเราอ่ะ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำเพลา เดี๋ยวพาไปดูไปดูตัวที่ทำเพลาทำเพลาเสร็จนะคะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษที่ลูกค้าสั่งสี purple นะคะ เพราะว่าลูกค้า ชอบสีม่วงนะคะ เป็นผู้ชาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าชอบสีม่วง สีสวยมากๆอะชอบนะคะ เพลาเราจะใช้การกลึงเข้าไปที่ตัวเหล็กตรงนี้ แล้วก็เสริมเหล็กเข้าไปอีก ตัวนี้นะคะ เพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวโครงสร้าง ประกบด้วยตัวเหล็กรางน้ำข้างบนนะคะ เพื่อการรองรับน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ รองน้ำน้ำหนักคัสซีเพิ่มขึ้นนะคะ ตัวดุม ดุมที่เราเลือกเป็นดุมรถยนต์ ดุมรถบรรทุกนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะสั่งทิชาได้ คุณจะเอาดุมสี่ล้อกลาง ดุมรถยนต์ หรือว่าดุมรถบรรทุกเลือกได้หมดนะคะ ยกเว้นดุมกลึงเราไม่ทำให้นะคะ เพราะว่าเราต้องการความแข็งแรง เพราะทิชานะคะมีโปร โปรของทิชาก็คือว่ารับซื้อคืนด้วยนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวตาโล่เชื่อม เอ่อ ตัวต่อตัวหัวลากนะคะ ของเราจะเป็นแบบขยับได้นะคะ การขยับได้ข้อดีก็คือว่าเวลาเราขนย้ายอะค่ะลูกค้า เวลาเราขนย้าย มันจะต้องสามารถขยับแบบนี้ได้ ถ้ามันขยับไม่ได้นะคะ โอกาสการ โอกาสการพลิกคว่ำอะสูงนะคะ เราใช้ประสบการณ์จริงจากการที่เรามีการขนส่งรถเกี่ยวนะคะ ครอบครัวของเรานะคะ ใช้งานมาประสบการณ์ สิบห้า ปีอะค่ะ ก็คือเรามาใช้กับสิ่งที่เราทำให้ลูกค้า ทุกอย่างเลยทำด้วยใจนะคะ เพราะว่ามันเป็น คุณค่าของความรู้สึกนะคะ เวลาที่ทุกคนคิดถึงพ่วงต้องคิดถึงน้องนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้คือการปูแผ่นนะคะ ปูแผ่นนะคะ เราเลือกที่จะปูแผ่น ลายให้ลูกค้านะคะ บางเคสขอเป็นแผ่นเรียบได้ไหม น้องก็บอกว่าพี่มันลื่น มันไม่ปลอดภัย เพิ่มนิดเดียวนะคะ ราคาของน้องอ่ะไม่แพงกว่าที่อื่นแน่นอน และที่สำคัญช่วงล่างยางอะค่ะ ยางของน้องอะเลือกเป็นยางเปอร์เซ็นต์เกรด เอ ปีพศคัดเกรด ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ให้มันดีเหมือนกับรถยนต์ที่ลูกค้าใช้ เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราขนเงินล้านค่ะ รถเกี่ยวเราไม่ได้คันสองบาท ยี่สิบบาท คันเป็นล้าน มันต้องมีความคุ้มค่า เวลาขนย้ายต้องปลอดภัยนะคะ อ่ะ ให้ไปดูงานดิบ ไม่อายที่จะให้ดูงานดิบเพราะอะไร เพราะเรากล้ากล้าให้ลูกค้าดู นี่ค่ะ บันไดพับ เห็นไหมคะ ตัวเหล็กต้องยาวจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ แล้วเชื่อมแปะไม่ให้มันหลุดนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันใช้ใช้เปิดปิดเปิดปิดนะคะ พับลงพับลงเป็นร้อยครั้งนะคะ แล้วก็ใช้ตัวเหล็กนะคะ ประกบขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็เชื่อมล็อกตรงนี้นะคะ เพื่อเวลาเราเปิดปิดเปิดปิด มันจะได้ไม่หักนะคะ ตัวเพลาก็ต้องตรงมาเลยค่ะ ตรงมาถึงนี่เลยนะคะ ตัวบันไดเป็นบันไดรางน้ำค่ะ ต่อให้เป็นรางน้ำสอง รางน้ำสองเราจะเน้นขึ้นสี่ตันนะคะ รางน้ำสามลูกค้าก็เลือกได้นะคะ สี่ตันห้าตัน ตัวนี้ขึ้นขึ้นอ่าขนาดสองเมตรได้ ถ้าขึ้นตัวร้อยห้าเราจะใช้เป็นรางน้ำสามรุ่นรวยพันล้านนะคะ เราต้องเชื่อมอ่าต่อไฟให้ลูกค้านะคะ เพื่อการใช้งานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เก็บสายให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตัวค้ำยันนะคะ บางคนบอกว่าทิชา พ่อขอตัวค้ำยันข้างหลังด้วยได้ไหม ได้นะคะ ไม่มีปัญหา ไม่มีคำว่าไม่ได้สำหรับทิชา แต่ตัวนี้เป็นตัวค้ำยันที่เราจะบอกลูกค้าเลยเสมอนะคะ ต่อให้ลูกค้าให้ทำข้างหลังให้ แต่หนูจะใส่ตัวนี้ไป เพราะอะไร เพราะว่าเวลารถขึ้นนะคะ มันจะต้องดีดเหยียบตัวนี้ค่ะ กดตัวนี้ลงนะคะ ตัวนี้จะต้องมีนะคะ เพราะว่าเพื่อรองรับน้ำหนัก น้ำหนักรถที่หนักนะคะ เนี่ยเราจะคำนึง เพราะว่าเราใช้งานจริงค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวค้ำยันนะคะ ค้ำยันของตัวบันไดนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้า ถ้าเสร็จเราจะใส่เป็นตัวกิฟล็อกตัวใหญ่ให้ ตัวนี้เป็นตัวยึดค่ะ ตัวยึด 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 ตัวเนี้ย เพื่ออะไร เพื่อให้ลูกค้าใช้สเตย์ยึดรถค่ะ เวลาขน ขนย้ายมันจะได้ปลอดภัยนะคะ เราจะทำให้สี่จุด ซ้ายขวาหลังนะคะ ซ้ายขวาหน้า นี่นะคะ ก่อนส่งมอบค่ะ ตัวนี้ไปโคกก่องสำโรงนะคะ อำเภอโนนคูนเหรอ อำเภอจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นี่ ตัวโป่งล้อเราเน้นสไตล์วินเทจ ถ้าเป็นรุ่นรวยพันล้านจะเป็นเน้นโค้งนะคะ เพื่อความคลาสสิก คุณลูกค้าถ้าชอบแบบเหลี่ยมก็สามารถสั่งแบบเหลี่ยมได้นะคะ อันนี้ลูกค้าคุณเล่ชอบเป็นแบบโค้งนะคะ ตัวนี้ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือเราจะใส่ล้อนะคะ วันนี้จะใช้โฟล์คลิฟต์ยกลงแล้วก็ใส่ล้อนะคะ ใส่ล้อ ก็พร้อมส่งมอบ คือสีแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้างล่าง ข้างล่างเคลือบเรียบร้อยค่ะ เคลือบสี เคลือบกันสนิมให้เรียบร้อยนะคะ บอดี้สูทเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ประกันงานโครงสร้างให้ลูกค้าหนึ่งปี ถ้าลูกค้าขยายนะคะ ขยายไซส์ของตัวรถเกี่ยวนะคะ ลูกสาวลูกค้าสามารถแจ้งโปรเทิร์นรถได้ในราคาสูง สำหรับคำว่าทิชาบ้านเทรลเลอร์นะคะ เราผลิตให้ลูกค้าใช้ใหม่ได้ทุกปีด้วยนะคะ บาง บางท่านแจ้งว่าเนี่ยคุณทิชาผมต้องการใช้สีใหม่ทุกปีเลยได้เสมอค่ะ โทรหาน้องนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า ศูนย์ ห้า หก หก เจ็ด ทิชาบ้านเทรลเลอร์อุบลราชธานีนะคะ ทิชาบ้านเทรลเลอร์ สี่สองแปดเก้า อุบลราชธานีนะคะ ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ